สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดี วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 200 แอมป์นะครับอยู่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทกมีหูหิ้วพกพาเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับซึ่ง ลูกค้าโทรมาสั่งเพื่อเอาไปใช้กับ รถ food truck ขายของนะครับขายของตลาดนัดขายของ อื่นๆนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีไฟฟ้าใช้เนาะแล้วก็ต้องการแบตเตอรี่ในระบบ 12 โวลต์เอาไปใช้กับอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟเป็นไฟ AC 220 โวลต์เอาไปใช้กับอุปกรณ์ขายของที่รถเขานะครับนี่สวยๆกันเลยทีเดียวน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 18 กิโลนะครับหนักค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยทีเดียวแบบยกมานี่แบบ อื้อเลยนะครับคือแบบ แน่นๆกันเลยทีเดียวเป็น ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับแล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบเหมือน ตัวแบตเตอรี่ทั่วไปเลยนะครับแล้วขั้ว ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมเพราะว่า แบตเตอรี่ 12 โวลต์เนาะกระแสมันสูงอันนี้เราทำขั้วให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อรองรับกระแสนะครับแล้วก็มี ที่บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มี ช่อง USB 5 โวลต์ 2 ช่องนะครับเพื่อเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์ USB ชาร์จมือถืออะไรต่างๆแล้วก็จุดนี้เป็นจุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้ของผมที่ผมขายให้ลูกค้าก็จะแถมที่ชาร์จกับไฟบ้านไปให้ด้วยนี่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ test ชาร์จแล้วก็ ตรวจสอบอุปกรณ์ทุกอย่างก่อนส่งท่านลูกค้านะครับเดี๋ยวมาวัดขนาดให้ดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่เพื่อเพื่อนๆสนใจนะครับน้ำหนักบอกไปแล้วขอบอกอีกรอบหนึ่งก็คือน้ำหนักประมาณ18กิโลเนาะถ้าใครอยากรู้แล้วก็อยากแบบยกเคลื่อนย้ายดูซิว่าจะยกไหวไหมก็ น้ำหนักประมาณนี้นะครับ มาดูความยาวนะครับ วัดที่กล่องเลย ก็คือยาว 45 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ32เซนติเมตรครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ18เซนติเมตรนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรแต่ก็เคลื่อนย้ายไม่ยากหูหิ้วนี่ก็แข็งแรงนะครับยกได้สบายไม่หักง่ายนะครับกล่องแข็งแรงทนทาน กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่พวก ละอองฝน ละอองน้ำพอกันได้แต่ อย่าให้โดนฝนหรือเอาไปจุ่มน้ำอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะมีเขียนไว้ด้านข้างเนี่ยนะครับว่าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์นะครับแล้วก็ผลิตเดือน 8 เลยนะครับ ผลิตสดใหม่คือเดือนสิงหานี้ก็วันที่ 15 แล้วก็มี คู่มือการใช้งานมาให้นิดหน่อยอยู่ด้านหลังนะครับ ดูให้ดูวัสดุนะครับแข็งแรงทนทานไม่ก้องแก๊งนะครับ พลาสติกเกรดดี ดูครับ งานดี อันนี้ก็ แบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับ ก็ชาร์จให้ไปบางส่วนแล้ว ดูครับ ก็เดี๋ยวเปิดดูด้านในกัน ดูแบตเตอรี่ด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับการเปิดเนี่ย จริงๆผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าผมจะติดกาวไว้เนาะถ้าเปิดออกเนี่ยกาวมันก็จะขาด แล้วก็มันอาจจะพวก PVC ต่างๆที่หุ้มแบตเตอรี่มันอาจจะแตกได้ แต่ผมก็จะเปิดให้ดูเลยเพื่อแบบลูกค้าได้ไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องเปิดนะครับ จะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไง ซึ่งเราก็จะล็อกน็อตไว้2ตัวนะครับ ตรงนี้2ฝั่ง ตอนนี้ถอดน็อตออกมาแล้ว แล้วก็ปลด ตัวล็อกตรงนี้ครับ ตัวล็อกของกล่อง2จุดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย ด้านในก็จะเป็นแบตเตอรี่ ก้อนสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์ 4S นะครับ ก็คือ 4 ก้อนแล้วก็มี BMS ในตัวติดตั้งให้ภายในนี้ แล้วก็ แพ็ค ตัวฉนวน แล้วก็พัน PVC สีน้ำเงินเนี่ยแบบสวยงามเลยจากโรงงาน แล้วก็ขอบตัว กล่องเนี่ยก็จะเป็นซีล เพื่อป้องกัน เศษละอองน้ำละอองฝนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยขอบเนี่ยฉะนั้นก็หายห่วงได้เวลาเอาไปใช้กลางแจ้ง แต่ก็เน้นย้ำนะครับ ก็โดนได้แค่ละออง แต่อย่าให้แบบว่าเอาไปจุ่มน้ำหรือโดนฝนจังๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ดูเลย อันนี้เห็นสีดำๆนี่คือเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำกันกระแทก เวลาเราเคลื่อนย้ายอย่างเงี้ยก็คือกล่องมันจะใหญ่กว่าตัวแบตเตอรี่เนาะก็เวลาเราเคลื่อนย้ายแบตเตอรี่มันอาจจะขยับได้เพราะเราก็ล็อกกาวด้านข้างล่างแล้วล่ะ แต่มันอาจจะขยับเคลื่อนย้ายซ้ายขวาเนี่ยเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะแตกได้นะฉะนั้นเราก็เลยมีฟองน้ำอัดไว้4ทิศเลย แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับ เพื่อเวลา เราเคลื่อนย้ายจะได้ไม่ขยับนะครับ มาดูขั้วแบตเตอรี่เห็นไหมใหญ่ๆเลยทีเดียวดูหางปลา สายไฟก็เส้นใหญ่เลยนะครับ เป็นสาย AWG เส้น ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ก็คือสายขนาด8 AWG นะครับ ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ส่วนสายเล็กๆอื่นๆนี่ก็เป็นสายพวกUSB แล้วก็ตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตต่างๆนะครับ ก็เล็กลงไปได้ก็อันนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวด้านในก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก BMS เราติดตั้งไว้ในตัวแบตเตอรี่นี้นะครับ ประมาณนี้ถ้าท่านใดเอาไปประยุกต์เนาะอยากได้ช่องจุดบุหรี่อยากได้แจ็ค DC นู่นนี่นั่นเพิ่มยังพอมีช่องว่างนะครับสำหรับ สายแคมปิ้งหรือสาย power box อยากมี accessory เยอะๆนะสามารถติดอุปกรณ์เพิ่มได้เพราะมีช่องว่างสำหรับรุ่นนี้เนาะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองวัดแรงดันไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ก่อน ตอนนี้ก็เอามิเตอร์จิ้มที่ขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ดูแรงดันครับ ตอนนี้อยู่ที่ 12.85 โวลต์ DC นะครับ ก็ตามที่บอกไปข้างต้นเนาะ เป็นแบตเตอรี่ในระบบ 12 โวลต์ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะทดสอบชาร์จไฟให้ดูครับ ชาร์จไฟกับไฟบ้าน สำหรับตัวที่ชาร์จนะครับ ฝั่งที่เสียบกับตัวแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะเป็น จุดต่อลักษณะนี้นะ มันจะไม่ผิดขั้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดเนี่ย มันจะเสียบไม่เข้า ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า เราจะ เสียบ ผิดขั้ว เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราผิดขั้วปุ๊บเนี่ย บวกเป็นลบลบเป็นบวกเนี่ย คือแบบอันตรายนะ เวลาทำอะไรเนี่ยห้ามผิดขั้วโดยเด็ดขาด ฉะนั้นก็เลยใช้หัวแบบนี้เพื่อป้องกันการเสียบผิดขั้ว นะครับ อันนี้เสียบกับไฟบ้านเลยครับ ที่ชาร์จก็ทำงานแล้วครับ ก็คือที่ชาร์จนี่ก็จะมีพัดลมระบายความร้อน เราก็ชาร์จให้ ไฟที่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟเนี่ยจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวนะครับ แบตเตอรี่ถึงจะเต็ม 100% หรือถ้าท่านใดเอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ก็แนะนำนะครับ เพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็เลือกได้เนาะว่าจะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่แล้วก็ผ่านตัว control charger เพื่อเอามาชาร์จแบตเตอรี่เราจะได้ประหยัดไฟไม่ต้องใช้ไฟบ้านในการชาร์จนะครับ ซึ่งผมมีที่ชาร์จกับไฟบ้านไปให้เนี่ยก็คือเป็นการสำรองไว้ ก็คือยกตัวอย่างลูกค้าผมซื้อไปเนี่ยผมก็จะแถมที่ชาร์จให้ไปทุกคนและแบตเตอรี่เกือบทุกรุ่นเลยครับ เพื่ออะไรครับ หลักๆเขาเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีแดดวันหนึ่งระบบโซลาร์เซลล์มีปัญหาอะไรเงี้ยไม่ชาร์จ แล้วชาร์จได้ระบบเดียวเงี้ยยุ่งเลยนะแบตเตอรี่ก็ใช้งานในช่วงกลางคืนหรือช่วงที่จำเป็นไม่ได้ฉะนั้นผมก็เลยแถมตัวที่ชาร์จกับไฟบ้านไปให้กรณีที่ระบบโซลาร์เซลล์ไม่ชาร์จเราก็ใช้ไฟบ้านชาร์จได้นะครับ ประมาณนี้แต่ก็คือมันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วซะทีเดียวนะครับก็ใช้เวลาชาร์จนานพอสมควรเพราะว่า แบตเตอรี่แอมป์มันสูงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย รายละเอียดก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ใช้งานได้ 100% เดี๋ยว ลองชาร์จให้แบตเตอรี่ใกล้เต็ม 100% แล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่องแล้วก็กันกระแทกอย่างดีส่งไปให้ท่านลูกค้านะครับสำหรับก้อนนี้ก็คือท่านลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็อยากลองก้อนแรกก่อนถ้าใช้ดีก็เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มนะครับสำหรับท่านลูกค้าท่านนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับมาดูการชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์กันนะครับซึ่ง ลูกค้า บอกว่าอยากได้ชาร์จเร็วๆเนื่องจากว่าเขาขายของตอนกลางวันเนาะพอเลิกกลับมาตอนค่ำเนี่ยก็จะต้องชาร์จแบตเตอรี่และเช้าก็จะไปขายใหม่ก็ต้องการให้แบตเตอรี่ก้อนนี้ชาร์จเต็มฉะนั้น เราก็เลย สั่งโรงงานผลิตก็คือที่ชาร์จ twin cam เลยก็คือตอนนี้ แบตเตอรี่ก้อนนี้เนาะถ้าเกิดว่าใช้ที่ชาร์จที่เราให้ไป1อันเนี่ยก็คือที่เราแถมให้เนี่ยมันเป็น12 โวลต์ 10 แอมป์นี่ คือกระแสชาร์จ 10 แอมป์นะครับต่อ 1 ตัว ซึ่งถ้าเกิดชาร์จไปเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 20 ชั่วโมงในการชาร์จเต็มนะครับ แต่อันนี้เราให้ไป 2 ตัว 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเดียวนะครับ ก็จะมีกระแสชาร์จ 10 แอมป์ 10.2 แอมป์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 2 ตัวปุ๊บ แรงดันชาร์จจะเพิ่มขึ้นเป็น 20 แอมป์ ก็จะทำให้เวลาในการชาร์จเนี่ยเหลือเพียงประมาณ 10 ชั่วโมงเต็มนะครับ ตามสนองของคุณลูกค้าเลยว่าคุณลูกค้าอยากได้ชาร์จเร็ว ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ที่ชาร์จที่มันกระแสสูงๆกว่านี้ผมไม่มีนะครับ เลยก็ต้องใช้วิธีนี้ไปนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็กำลังทดสอบลองชาร์จให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่ง นะครับ นี่กระแส 20 แอมป์เลย แรงๆกันเลยทีเดียว มาดูสายฟงสายไฟก็ไม่ได้ร้อนนะครับ แบตเตอรี่ไม่ร้อน ที่ชาร์จก็ปกตินะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์รุ่นนี้ที่ผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าท่านใดสนใจเนาะแบตเตอรี่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทก หรือจะเป็นแบตเตอรี่เปลือยๆ หรืออยากได้กล่องเหล็กก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ผมขายตั้งแต่ระบบแรงดัน 12 โวลต์ไปจนถึง 48 โวลต์เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์โทรและ ID line 0875414199 เบอร์โทรและ ID line 0875414199 นะครับ เบอร์โทรและ ID line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย หรืออยากได้อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ แบบ ครบเซ็ตครบชุดเลย คือมีอินเวอร์เตอร์ มี charger มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยก็ติดต่อเข้ามาได้ ผมก็มีจำหน่ายนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปเนาะ เอาไปติดตั้งเสียบสายและใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่ามาต่อมาเดินสายเบรกเกอร์สายอินเวอร์เตอร์เองนะครับ อันนี้มีแบบกึ่งสำเร็จรูปไปให้ และก็พร้อมคลิปวิดีโอ วิธีการใช้งานหรือคู่มือเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้ดูด้วยยังไง ได้ของจากผมใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาประกอบแบตเตอรี่ให้เสร็จแล้วก็แพ็ค ใส่กล่องไปให้ลูกค้าก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ